หลอกกันบอกหน่อยเดียวอ่ะจะกินสองคนก็พี่คิว
แหมพี่นี่ไม่ได้หลอกพี่นี่ไม่ได้หลอกเลยตอนแรกพี่นี่จะเอาแค่หน้าเจ็ดมา เออรู้เปล่า นี่นะคะวันนี้เรามา ดูอ่า เรามาลงไม้นะคะลงไม้กัน ขึ้นตั้งแต่เที่ยงขึ้นตั้งแต่เที่ยงตอนนี้ไม่เสร็จใช่ไหม เต็มคันรถหกล้อนะคะคือไม้สักทั้งคันเลยนะคะลูกค้านี่นะคะเรามาลงรีดนะของเราลงรีดเราจะอยู่ติดเขาอย่างนี้เลยนะคะลูกค้านี่
เท่าไหร่ไปโอ้
ติดเขาคือฝนตกทีนี่คือ หมดเลยนะคะลงรีดเราน้ำเข้าเนี่ย รีดไม่ได้เลยตอนนี้ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ให้สูงกว่านี้นะคะ
เมื่อกี้นะ ฮะ
ตีไก่ได้ตัวนึง
ยา
นี่นะคะ สวยๆเลยไม้สักทั้งหมดเลยนะคะไม้สักที่ร้านเราหมดร้านแล้วนะคะแล้วก็ เราจะไปรื้อแล้วนะคะลูกค้าใกล้ไปรื้ออีกแล้วนะคะ
ตั้งปีรอครับ
ตอนนี้หมดแล้วไม้สวยๆยาวๆเลยนะคะหน้า
บอกสั่งปีเอาไปส่งไปแล้ว
หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดนะคะชุดนี้นะคะหน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ด
ขึ้นแล้วต้องลงด้วย
นี่นะคะ
ส่งเลย
เต็มคันรถของเราเลยนะคะลูกค้าท่านใดสนใจก็
น้อยนี่เหรอพี่
สั่งได้นะคะสั่งได้นะคะเพราะว่า
มี
เดี๋ยวเราไปรื้อนะคะเดี๋ยวมีใหม่นะคะสำหรับไม้สักนะคะ
ดูด้วยนะยิมมีสีไม่มีสี
สวยๆสวยๆมอสครับเดี๋ยวมอสมอสมอสรีดให้พี่นี่ว่าที่ว่าสีสีไหนสีนั้นคือกองกองไว้เวลาเราขึ้นจะง่ายกว่า
เดี๋ยวนี้ต้องฉีดสีอีกนะเลี้ยงหัวไม่เท่ากันเลย
นะครับโอเค
โอ้ยได้ฉีดสองสีอ่ะ
เออ โอ เออที่ว่าสองสีอะต้องฉีดเวลาลงมันจะลำบาก
น้อง
ก็ก้มๆเอาก้มๆฉีดเอาพี่นี่ว่า
ลุงก็แยกไว้พี่ดิอันไหนอันไหนเดี๋ยวพี่จะช่วยลง
แยก ก็แยกกันนะ
พี่เพิ่งกรีดไม้เสร็จเมื่อกี้นะ
อันนี้จะเป็น อ่าไม้ประดู่นะคะเป็นนี้ประดู่เรารีดส่งลูกค้า
สีเขียวก็เข้าเลยอันไหน
ที่กทมนะคะแต่ว่ายัง
อันไหน อ๋ออันแรกนี่อะไร
ไม่ได้ส่งนะคะตอนนี้เพราะว่าประเด็นคือ
สีเขียวอะไรแต่
<laughs> ยังยังไม่มีเวลาส่งอันนี้คือประดู่นะคะลูกค้านี่ รีดเปิดหน้าไม้แล้วก็จะออกเป็นสี อ่าเดี๋ยวนะคะต้องปรับตัวนี้จะเห็นจะเป็นสีส้มๆคือประดู่นะคะลูกค้านะ ประดู่เขาก็จะออกสีแบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะส้มๆนี่นะคะ คือประดู่นะคะอันนี้เราส่งกรุงเทพนะคะส่งคุณลุงนะคะชุดนี้ไม้ประดู่คุณลุงสวยๆเลยนะคะ ไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นพื้นนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการยังเหลือกรีดข้างนะยังไม่ได้กรีดข้างแล้วก็เข้า อ่าเข้าลิ้นให้คุณลุงนะคะ
วางหัวมันเท่ากัน
คุณลุงจะเอาไปทำพื้นนะคะ
คนเลี้ยง
คนเลี้ยง
สวยๆเลยนะคะสำหรับประดู่นะคะ อันนี้คือสักนะคะสัก
คนเลี้ยงไม่มาเลยหายไปวัดสองวันแล้ว
สักยาวๆเลยนะคะลูกค้าแปดเมตรเก้าเมตรนะคะชุดนี้ยาวสุดอยู่อย่างนั้นเลยนะคะสวยๆเลยนะคะดู นะยาวมากๆเลยสักชุดนี้นะคะ ลูกค้าที่ได้ไปก็คือโอ้โหคุ้มมากๆนะคะ
เฮ้ยรถมึงร่วงนอนงี้น่ะ
สวยมากๆเลยนะคะลูกค้า
ใครตีรถมึงน่ะ
นี่นะคะสวยๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะลูกค้าท่านใดต้องการไม้อะไรก็ทักนิชามาได้นะคะ ที่ร้านเราจะมีทุกไม้แล้วก็จะมีไม้แดงอยู่ข้างๆนะคะเดี๋ยวเราจะรีดทำการรีดแล้วก็ขายแบบ รีดเสร็จแล้วอย่างเงี้ยนะคะ ให้แบบพร้อมใช้งานนะคะ ลูกค้านะ ไม่แดงแต่เรายังไม่มีเวลารีด
โอ้กูเป็นแอกท้ายดีจังเลยเลยกู
เออแผนกท้ายนะครับ พี่แม็กเป็นแผนกท้ายนะครับ
ครับ มีแค่สาม
หัวเรือครับ หัวเรือครับ มีแค่สามคนใช่ไหมตกลงสี่คน โอ้โหพี่คิวมันเป็นคนลงอย่างเดียวใช่ไหม
อันนั้นเขาใส่อ่ะ
เออมันใสลงมาแล้วอ่ะ
ไม่น่าเลย
โอม โอมไม่ทำงานแล้วโอมเนี่ย
โอมมาช่วยลงไม้หน่อย
ไอ้เฟิร์สเมื่อกี้อะเฟิร์สอะ
ไม่อยู่
ไอ้เฟิร์สเรียกไอ้เฟิร์สเรียกไอ้เฟิร์สเรียกไอ้เฟิร์สเดี๋ยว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 พี่นี่เรียกไอ้เฟิร์ส เดี๋ยวมันมากับพี่นี่เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
มึงมาเลยโอมแหมเลยเฟิร์ส
โอ้มันทำไม่ไหวหรอกฮะสงสารมัน ให้มันเลี้ยงไก่ก่อนเถอะ เลี้ยงไก่เข้าเลี้ยงไก่เข้า โอเคค่ะ ขอบคุณมากมากๆค่ะลูกค้า เดี๋ยวโทรตามลูกน้องมาช่วยยกอีกคนไม่งั้นมันจะมืดเนาะ
เผื่อก็ให้ห้าสิบบาทร้อยนึงเนี่ยเอา
ค่ะ